จักรยานแห่งอนาคต เออ จักรยานที่ไม่มีโซ่ ไม่มีเกียร์ หน้าตาเป็นแบบไหน นะ มาดูนี่ค่ะ จักรยานแห่งอนาคตนี้นะคะ สร้างโดย Ceramic Speed ค่ะ เป็นแบรนด์ผู้ผลิตลูกปืนของจักรยานชื่อดังจากเดนมาร์ก ได้รับรางวัล Eurobike Award โดยสามารถเอาชนะทีมอื่นๆได้จาก
อืม
สามร้อยหกสิบห้า ทีม จากผลงานการผลิตจักรยานแห่งอนาคตสุดล้ำ คือจักรยานทั่วไปมันต้องมีโซ่ใช่ไหม แล้วก็ใช้เกียร์ที่มาพร้อมกับพลังงานจลน์และแรงเสียดทานในระหว่างการเคลื่อนที่ แต่จักรยานรุ่นนี้จะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่นุ่มนวลกว่ามากล่ะ ทีมงานเบื้องหลังของโครงการบอกว่าเขาต้องการออกแบบระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ พวกเขาร่วมมือกับภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกลที่มหาวิทยาลัยโคโลราโด และร่วมกันคิดค้นแนวคิดการใช้เพลาขับและเฟืองดอกจอก เพลาขับและเฟืองดอกจอก แทนที่การใช้ระบบโซ่และลูกโรค ขออภัยค่ะ ระบบโซ่และลูกรอกแบบดั้งเดิม โครงการนี้มีชื่อว่า driven driven ค่ะ ดี อาร์ ไอ วี อี เอ็น ซึ่งใช้ตลับลูกปืนแบบ Ceramic Speed ยี่สิบเอ็ด แบบ และสร้างมาตรฐานใหม่ให้เป็นระบบขับเคลื่อนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในโลก ตามคำกล่าวในเว็บไซต์ของบริษัท โดยพื้นฐานแล้วนะคะ จักรยานก็จะขับเคลื่อนด้วยการทำงานที่เป็นแบบโซ่และเกียร์แบบดั้งเดิม ซึ่งแบบดั้งเดิมนั้นเขาบอกว่าค่อนข้างไม่มีประสิทธิภาพ แต่จักรยานรุ่นนี้จะขับเคลื่อนผ่านระบบเพลาขับแบบปีกนก บริษัทบอกว่าระบบใหม่ของพวกเขาสามารถสร้างแรงเสียดทานที่น้อยลง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระบบโซ่ชั้นนำในตลาด และระบบขับเคลื่อนด้วยเกียร์จักรยาน ทำให้ผู้ขับขี่ใช้แรงในการปั่นไม่มาก ทำให้กินแรงน้อยลงนั่นเองค่ะ ทางทีมงานบอกว่าพวกเขามีแนวคิดในการสร้างจักรยานรุ่นนี้ด้วย สาม แนวคิด และจะปล่อยออกมา สาม รุ่นค่ะ ได้แก่ the Hero the Venge และ the Lux ค่ะคุณนศ
ครับ โดยรุ่น Hero เนี่ยนะครับ เป็นรุ่นที่รับความปรับปรุงจากแนวคิดเดิมที่เปิดตัวในงาน Eurobike ซึ่งขับเคลื่อนประกอบด้วยปีกนกด้านหน้าแบบคงที่และปีกนกด้านหลังแบบแยกส่วนฮะ และยังปีกนกข้างหลังนี่ยังมันปรับตัวได้ด้วยนะครับ รุ่นที่สองชื่อว่า the venge นะฮะ ได้รับความร่วมมือจากผู้เชี่ยวชาญหลายหลากทางนะฮะ เป็น Ceramic Speed นำระบบของ
อืม
S-Work Venge นะฮะ อันนี้ S-Work นี่เป็นบริษัทจักรยานนะ มีความเชี่ยวชาญด้านอากาศพลศาสตร์
อืม
ก็คือว่าอาจจะเป็นการที่ทำให้ลู่ลมขึ้นแต่ว่าใช้เกียร์หรือว่าใช้เฟืองดอกจอกที่เขาว่าเนี่ยนะ เอาเข้าไปทำในรุ่นที่ชื่อว่า the venge นะฮะ แล้วก็รุ่นที่สามครับ ชื่อว่า Lux เอ็ม บี ที นะฮะ ก็คือ
อื ม
Mountain Bike แหละนะ เอ็ม บี เอ็ม บี ที กับ Mountain Bike นี่แหละ
อืม
ก็คือมีช่วงล่างแบบเสือภูเขานะครับ เอ่อ ราคาของจักรยานเนี่ยยังไม่สามารถจะเปิด เปิดเผยได้นะครับ แล้วยังไม่เปิดตัวเป็นทางการ ซึ่ง เขากำลังปรับปรุงให้ทำงานได้ดีกว่านี้นะฮะ แล้วก็เวลาใช้งานได้จริงเนี่ยก็อาจจะลดแรงเสียดทานได้มากกว่าเดิมเยอะ เนี่ยคุณตะไอจักรยานเนี่ยนะ
ค่ะ
คือเราก็ต้องใช้ขาปั่นใช่ไหม แต่ว่า
ใช่
ก็ไม่เข้าใจว่าแบบสมมุติว่าจักรยานหนึ่งคันที่แบบแพงๆเนี่ยนะ
อืม
คือราคาหลายแสนบาทเนี่ย อาจจะเบาลงมาแค่สักสามขีดจากปกติเนี่ย
อือ
ผมก็เคยถามพวกนักกีฬาเหมือนกันว่า เอ๊ะ
เออ
มันแค่สามขีดหนึ่งกิโลเลยเนี่ย มันตั้งหลายแสนบาท ทำไมคุณต้องเสียเงินขนาดนั้น ก็ได้คำตอบนะฮะ
อือๆว่า
คือว่าเขาบอกว่าถ้าเราปั่นตลอดนะคุณตะ ปั่นไปเรื่อยๆนะ สมมุติผมกับคุณตะปั่นเท่ากันเลยเนี่ยนะ
ค่ะ อะฮะ
แต่จักรยานเราเนี่ยประสิทธิภาพสูงกว่าเนี่ย หนึ่งกิโลเนี่ย อันที่เบากว่าเนี่ย อาจจะเร็วกว่าอีกคันนึงเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสาม วิ
เออ แค่ ศูนย์จุดสาม
อ่า
วิเออ
อันนี้ ศูนย์จุดสาม วิเนี่ย ถ้ามันขับสักร้อยโลเนี่ย
อ๋อ
มันก็หลายนาทีไง
อืม
เห็นไหมเออ ก็คือผมก็นึกในใจว่า
อืม
ก็มันก็ปั่นเหมือนกัน มันจะไปช่วยอะไรใช่ไหม โอ้ แปลว่า
อืม
efficiency ของจักรยานเนี่ย ถ้ามันปรับเรื่องของกลไกเรื่องของการลู่ลม หรือว่าเวลาเราเห็น เวลาเขาแข่งเขาจะหมอบเต็มที่เลยเห็นไหม <laughs> เพื่อไม่ให้แบบมีแรงเสียดทานเนี่ยนะฮะ
เสือหมอบเสือหมอบ เออ ๆ ค่ะ
โอ้ นั่นแหละฮะ ก็เป็นเทคโนโลยีที่ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะ แต่ผมชอบนะ เป็น เป็นเฟืองแบบนี้ อ่ามอเตอร์ไซค์
อืม
Harley Davidson ก็ใช้ ใช้ เอ่อ เฟืองแบบนี้แหละฮะ ไม่ได้ใช้โซ่เหมือนกัน
อานี่แหละค่ะจักรยาน
นี่ เท่มาก
เอ่อ แบบใหม่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นต้นแบบอยู่ เขายัง เขาผลิตออกมาแล้ว ใช่ไหม แต่ยังไม่เปิดเผยราคาขาย เดี๋ยวเราคอยติดตามนะคะ